สวัสดีครับยืนยันการอัดคลิปวันนี้วันที่ สิบสอง มีนาคม หกแปด นะครับ ผมเอนะครับมือกีตาร์วง I-Scream นะครับ Facebook กีตาร์สันโดษครับ วันนี้ผมพอดีผมรื้อห้องนะครับ ก็มาเจอซีดีที่ผมสะสมไว้นะครับสองแผ่นนี้ก็เดี๋ยวว่าจะลงขายในกลุ่มนะครับ คือเพื่อจะให้ ทุกท่านได้รู้จัก กับผมอาจจะแบบ เมื่อก่อนผมจะเป็นคนซื้อนะครับซื้อเยอะมากนะครับอันนี้ก็สั่งมาจากประเทศญี่ปุ่นนะครับเป็นมือหนึ่งเลยนะครับ จะราคาแพงนิดนึงแต่ก็หาไม่ได้อีกแล้วนะครับแผ่นมือหนึ่งซีลนะครับ เดี๋ยวจะขายแบ่งปันเพื่อจะได้ เดี๋ยวจะมีโครงการก็แบ่งขายซีดีสะสมเยอะครับกีตาร์ฮีโร่ก็เยอะ อัลบั้มบรรเลง VINNIE MOORE สองชุดแรกที่เป็นสุดยอดของโลกนะครับเป็นแผ่นมือหนึ่งซีลปิดนะครับ ทั้งสองแผ่นนี้ ฝากคนหิ้วมาจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ ราคาของแผ่นของแผ่นมือหนึ่งที่หิ้วมาจากญี่ปุ่นราคาหิ้วนะ แผ่นนี้ประมาณเก้าร้อยกว่าบาท แผ่นนี้จะประมาณพันกว่าบาทครับ ชุด My Eye จะแพงกว่านะครับพันกว่าบาทถ้าเราสั่งเข้ามาจะมีค่าส่งค่าภาษีสามร้อยด้วยซ้ำไปครับ จะให้ดูนะครับว่าเป็นแผ่น มือหนึ่งซีลปิดเลยนะครับ อยู่ในซีลนะแผ่นที่มีแถบคาดแบบนี้ก็น่าจะเป็นแผ่น ยู เอส เอ นะครับผมเป็น user นะ ก็ไม่ได้ศึกษาอะไรมากมายแต่แผ่นแท้แน่นอนครับ มาจากร้านดิสยูเนียนประเทศญี่ปุ่นนะครับ นี่ครับ ยี่ห้อนี้จริงๆถ้าสมัยก่อนเป็นแผ่น ยู เอส เอ รุ่นเก่านะ เนี่ยยี่ห้อนี้ นะครับ แถบซีลสีแดงก็ยังอยู่อยู่เลยครับ นี่ครับ ชุด Time Odyssey นะครับ คือแค่ไปเก็บโชว์ก็สวยงามสุดแล้วครับ คืออันนี้มันซีลเองไม่ได้นะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะมีการซีลขึ้นมาใหม่เพราะว่าแถบคาดแดงนี้ฮะมันซีลไม่ได้อยู่แล้วครับ แถบคาดแดงพวกนี้ครับเป็นซีลคู่ตัวของเขาเลยนะครับ แผ่น ยู เอส นะครับ หนึ่งเก้าแปดแปด อือหือ หายากมากแล้วนะครับ อันนี้เป็นชุดอัลบั้มที่สองนะครับ My Eye นะครับ แผ่นซีลเช่นกันครับ ซีลปิดนะครับยังไม่เคยแกะซีลนะซื้อมาเหมือนกับว่าซื้อมา ตั้งบูชาไว้เป็นคุณค่าทางจิตใจนะครับยังไม่ได้แกะนะครับ อ่า แต่เจ้าแผ่นนี้ไม่มีไม่มีคาดไม่มีคาดแดงนะครับ แล้วแต่ซีลของเขาครับ นะครับซีลมาเลย นะครับ อ่า หาไม่ได้แล้วหรอครับตอนนี้ราคาเท่าที่ทราบมาราคามันทะลุไปแผ่นหนึ่งมันพันปลายๆถึงสองพันกว่าไปแล้วนะครับ หาไม่ได้แล้วนะครับ ถ้าเป็นแผ่นซีลอย่างนี้แพงมากแล้วครับ โทนี่แม่อันพายเล่นคีย์บอร์ดนะ ทอมมี่เอาดิตีกอง นะครับ หนึ่งเก้าแปดหก นะครับ Shrapnel Records นะครับ แผ่นที่มีคาดแบบนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแผ่น USA ทั้งหมดนะครับ เอาละครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ฝากกดติดตาม โปรไฟล์หรือ Facebook ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะทยอย มันมีอยู่ประมาณ สามพัน ถึง ห้าพัน แผ่นนะครับ ค่อยๆทยอยลงนะครับ ขอบพระคุณมากๆครับ
ขอ ให้เธอ รู้ไว้เลย หากฉัน ไม่มีเธอ ก็ไม่อยากหายใจ
ดาวที่ฉันฝัน ดูเธอไม่น่าเป็นคนโหดร้ายซามูไร เธอเป็นซามูไรซามูไร ให้ใครจะฟังมันผู้ร้ายให้นักทุกดาบเธอ